ไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นโยคะลดไขมันต้นขาและสะโพกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่า camel หรือท่าอูฐกันนะคะ นั่งลง ยืนด้วยหัวเข่านะคะ หายใจเข้า หายใจออกส่งแขนสองข้างขึ้นหาเพดานแล้วค่อยๆหมุนแขนทั้งสองข้าง หมุนหัวไหล่นะคะ ส่งแขนไปด้านหลัง หายใจเข้า ดันสะโพกขึ้นหาเพดาน แล้วค่อยๆเลื่อนตัวจากปลายเท้าค่ะ หายใจเข้าดันสะโพกขึ้น แล้วทิ้งศีรษะลงหาพื้นค่ะ ค้างไว้ เอามือจับที่ปลายเท้าสองข้างนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วนั่งลงทับส้นเท้า สู่ท่าชายโพสชายโพสค่ะ หนึ่งสาม สอง หนึ่งเราทำท่าอูฐแล้วอย่าลืมทำท่าแก้ด้วยท่ากระต่ายกันนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา เอามือจับที่ส้นเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆวางหน้าผากลงให้ชิดหัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานค้างไว้ห้า เอากลางกระหม่อมวางที่พื้นค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง นั่งลงทับส้นเท้าแล้ววางมือส่งไปด้านหน้าค่ะ สุดท้ายแชร์โพสอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือทั้งสองข้างหันฝ่ามือออกนอกลำตัวนะคะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะ เอาข้อมือหันออกนะคะ ระหว่างที่หน้าหัวเข่านะคะ หายใจเข้า หายใจออกเราจะทำ cat and cow แบบ เอ่อ แบบนั่งทับส้นเท้านะคะ หายใจเข้า โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองที่สะดือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอนหน้าอกขึ้นเชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองที่สะดือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอนหลังเชิดหน้าขึ้นนะคะ ตามองที่เพดานค่ะค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ทีนี้ หมุนข้อมือกลับเข้าหาลำตัวนะคะ แล้วสู่ท่าโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะหมุนสะโพกกันเล็กน้อยนะคะ เราจะเน้นต้นขากันเนาะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหมุนไปทางซ้าย สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้างค่ะ reverse หมุนเริ่มจากทางขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้อง โด่งสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog อีกรอบค่ะ กดส้นเท้าทั้งสองข้างลงที่พื้นนะคะ กดหัวไหล่ให้ห่างหูค้างไว้สาม สอง หนึ่ง เรามา กางขาทั้งสองข้างออกนะคะ บอกแล้ววันนี้เน้นขาเนาะ เดี๋ยวเราจะหมุน อ้อม ขาทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออกส่งแขนสองข้างขึ้น แล้วก็ ดันแขนขึ้นหาเพดานค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เริ่มหมุนจากทางด้านซ้ายนะคะ หมุนผ่าน ปลายเท้าซ้ายอ้อมไปทางปลายเท้าขวา กลับมาตรงกลางแล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานเป็นหนึ่งนะคะ เราทำสักห้ารอบ พยายามให้เราใกล้กับพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะไปทางขวา ปรับมาตรงกลางค่ะสอง สาม สี่ ห้ากลับมาตรงกลางค่ะ ดึงขาสองข้างกลับมาค่ะแล้ว ลุกขึ้นนั่งยองๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่า ยืดหน้าขากันนะคะ เอาข้อศอกวางที่หัวเข่าแล้วพยายามดันเข่ากับศอกต้านกันนะคะ ดึงลำตัวยกขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้สักสามรอบลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือวางที่หน้าเท้านะคะแล้วเราจะทำหกกบนะคะเราจะ ใช้น้ำหนัก จากหัวเข่าวางที่ข้อศอกแล้วค่อยๆดันลำตัวขึ้นนะคะ แล้วส่งปลายเท้าไปด้านหลัง วางไว้สาม สอง หนึ่ง วางค่ะหกกบเอ่อพยายามทิ้งน้ำหนักไปที่หน้าผากนะคะเพื่อไม่ให้เราหน้าความมัมนะคะทิ้งหน้าผาก ไปด้านหน้านะคะไม่ใช่ทิ้งทิ่มลงเนาะ สุดท้ายมาลาสนะอีกรอบนะคะเปิดหน้าขากันค่ะ เอาไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กอดเข่าชิดอก นอน กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะกอดเข่าชิดอกเราจะนวดแผ่นหลังกันนิดหน่อยนะคะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวา มีสโลว์ดาวก่อนจะเลิกฝึกนะคะ กลิ้งบนกลิ้งล่าง กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวพยุงพยุงตัวกลับขึ้นมาค่ะเริ่มกันเลยเริ่มจากการยืนเนาะ ยืน กางขาเท่ากันกับ แมทนะคะ พับตัวลงมือวางข้างฝ่าเท้าค่ะ ยืดหลังยาวๆ ดึงหน้าท้องลงไปหาต้นขาค่ะ วางไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ งอเข่าส่งสะโพกไปที่ chair pose ค่ะ แขนสองข้างอยู่ข้างใบหูนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ สู่ high lunge นะคะ กางแขนไปทาง ซ้ายค่ะ ลดมือซ้ายแตะ ขาขวา มือขวาแตะที่ใบหูค่ะ ไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บิดกลับมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ ทีนี้ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ ลดวาง ขาขวาไว้ที่ต้นขาซ้ายแล้ว ย่อลำตัวลงค้างลงตรงนี้ ขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่ง ถึงที่ chair pose ขาเดียวนะคะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็พันขาขวาไว้ที่ขาซ้ายค่ะ พันศอกเข้าหากันค่ะ พันตรงนี้อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ค่อยๆคลายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงค่ะ ดึงหน้าอกลงไปหาหัวเข่าค่ะ วางเท้าสองข้างไปสู่แพลงโพสค่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ เก็บหน้าท้องม้วนก้นกบ มือออกแรงผลักนะคะ ดันหัวไหล่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครเจ็บข้อมือวางข้อศอกได้นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกข้อศอกลง เข่าอกค้างวางพื้นค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้นเป็น upward facing dog ค่ะ เตะขาขวาขึ้นสูงค่ะ T-leg dog ค่ะ ก้าวขาขวาไปด้านหน้าระหว่างมือทั้งสองข้างค่ะ งอเข่า ส่งสะโพก ขึ้นเป็น chair pose ค่ะ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก้าวซ้าย มาไว้ที่ หัวเข่าขวานะคะ แล้วลดสะโพกลงค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง แล้วส่ง แขนขวาไป บิดลำตัวมอง เอาแขนขวาวางที่หัวเข่าขวาค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายไปที่ท้ายทอยค่ะ เอาไว้สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วเราจะเข้าสู่ chair pose ขาเดียวอีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วพันขาขวาไปที่ขาซ้ายค่ะ แล้วเอาแขนซ้ายพันแขนขวาค่ะ ข้อมือข้อศอกนะคะ หัวเข่าข้อเท้าตรงกัน สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายค่ะ ส่งแขนขึ้น พับตัวลง ส่งหน้าท้องไปหาต้นขาค่ะ สาม สอง หนึ่ง วางมือทั้งสองลงนะคะ แล้วกลับไปสู่ท่าแพลงนะคะ อย่าลืมหย่อนสะโพกลงที่พื้นนะคะ แพลงนะคะ ไม่โด่งสะโพกขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เข่าค้างวางพื้นค่ะ สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog โด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ค้างไว้ที่ท่านี้สักครู่นะคะ อย่าลืมกดส้นเท้าลงที่พื้นค่ะค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง นั่งลงพับส้นเท้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าโยคะ ช่วย ลดไขมันต้นขาในวันนี้จะสามารถทำได้ทำตามกันได้ทุกคนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ